Good morning นะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราก็ขับรถขึ้นมาที่วัดสปัน เราก็จะมาที่หยุดเวลาคาเฟ่ คาเฟ่ยอดฮิตของหมู่บ้านสปันนะคะ เขาบอกว่าคาเฟ่เนี้ยจะทำให้เห็นวิวหมู่บ้านสปันด้านล่างแบบมุมกว้าง แต่ตอนนี้นะ เช้าวันนี้คือหมอกลงจัดมาก ลงแบบมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะทุกคน นี่ดูดิ แบบเดินอยู่ในหมอกสุดๆ เดี๋ยวรอพระอาทิตย์ขึ้นวิวก็อาจจะเปิดกว้างมากกว่านี้ หยุดเวลาคาเฟ่เนี่ยเรียกว่าเป็นคาเฟ่ยอดฮิตของหมู่บ้านสปันเลยนะทุกคน เพราะว่าบนนี้เนี่ยจะทำให้เห็นวิวด้านล่างได้อย่างสวยงาม วันที่เราไปเนี่ยหมอกลงค่อนข้างจัดก็คือมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็เวลาก็ยังเช้ามาก ยังไม่6 โมงเช้าดี แต่ก็มีผู้คนเนี่ยขึ้นมานั่งจองพื้นที่สำหรับที่จะแบบชมวิวตอนเช้านี้กันแล้ว ตอนแรกอะเราก็กะที่จะแบบนั่งจิบกาแฟสักมุมใดมุมหนึ่ง แต่ว่าเครื่องกาแฟของเขาเนี่ยก็เพิ่งเปิด แล้วก็ต้องรออีกหลายคิว เราก็เลยคิดว่าอ่ะไม่เป็นไรขึ้นมาเดินเล่นมาไหว้พระที่วัดก็แล้วกัน สรุปเราเดินขึ้นมาวัดก็ยังไม่เปิดเช่นเดียวกันทุกคน เราก็เลยเดินชิลๆไปเรื่อยๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ หลังจากที่ใช้เวลาอยู่ด้านบนนี้สักพักหนึ่ง เราก็กลับลงด้านล่างเพื่อไปเดินเล่นในหมู่บ้านต่อ หลังจากที่เรา ลงมาจากวัดสะปันข้างบนเราก็มาเดินเล่นใน หมู่บ้านสะปันต่อนะคะ อากาศแบบดีมากๆเลยทุกคน คือประมาณ 18-19 องศาเดินแบบ ได้เรื่อยๆ ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับที่พักนะทุกคน คือเดี๋ยวจะกลับไปแล้วก็ไปเก็บกระเป๋า กินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยก็จะเดินทางต่อ วันนี้จะ ไปเที่ยวในอำเภอปัวแล้วก็จะเข้าเมืองน่านต่อ วันนี้จะไปนอนในเมืองนะคะ หลังจากที่เดินเล่นเราก็กลับมากินมื้อเช้าที่รีสอร์ท เขาก็จะมีเมนูเป็นเซตให้เลือก มีข้าวกระเพรา ข้าวต้ม แล้วก็เซต American breakfast เราเลือกเป็นข้าวกระเพรานะ เขามีเป็นสลัดผัก ผลไม้ น้ำส้มให้ด้วย ภาพรวมก็คือประทับใจแหละ รสชาติดีมาก ผักเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผักที่แบบปลูกในพื้นที่ก็คือจะสดกรอบ หวานอร่อยมากๆเลย รสชาติของแบบข้าวกระเพราก็ทำออกมาได้ดี และที่สำคัญเนี่ยให้เยอะจริงๆแล้วเนี่ยแบ่งกินได้2คนเลยนะทุกคน หลังจากเสร็จภารกิจเราก็ออกเดินทางต่อ ซึ่งขากลับเนี่ย เราจะใช้เส้นอุทยานแห่งชาติดอยภูคา เพื่อที่จะเข้าสู่อำเภอปัว ซึ่งเส้นนี้เนี่ยก็จะผ่านจุดชมวิว 1715 เราก็ขึ้นไปชมวิวแล้วก็สูดอากาศต่ออีกสักแป๊บหนึ่ง ซึ่งแน่นอนวิวสวยมาก อากาศก็ดีมาก ดีต่อใจสุดๆ ใช้เวลาขับรถสักพักหนึ่งก็เข้าสู่เมืองปัวเป็นที่เรียบร้อยทุกคน เป็นช่วงกลางวันพอดีก็เริ่มหิว แต่ก่อนที่จะไปหาอะไรกินก็มาแวะไหว้พระก่อน
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่อำเภอปัวแล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่วัดพระธาตุเบงสกัดที่อำเภอปัวจังหวัดน่าน ซึ่งวัดนี้เนี่ยเมื่อกี้ถามแม่อุ้ยที่แบบ เขาดูแลในเรื่องของแบบดอกไม้ธูปเทียนต่างๆ ที่เอาไว้ไหว้พระธาตุเนี่ย เขาบอกว่าวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่ของจังหวัดน่านมีอายุมาแล้ว 700 กว่าปีด้วยกันทุกคน ป่ะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ วัดเก่าอีกหนึ่งวัดของจังหวัดน่านกัน
วัดแห่งนี้เนี่ยสร้างในสมัยของเจ้าหลวงภูคา ซึ่งในตอนนั้นน่ะเจ้าหลวงอยากจะให้มีวัดเพื่อที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน มีการสำรวจพื้นที่แล้วก็มาเจอตรงนี้แหละ มีบ่อน้ำ ท่านก็สั่งให้เสนาอำมาตย์ได้นำไม้ไผ่ยาวๆ แหย่ลงไปในบ่อน้ำเพื่อวัดความลึก แหย่ลงไปเท่าไหร่ก็ไม่มีจุดสิ้นสุดสักที และทุกครั้งก็จะมีเสียงอึกทึกครึกโครม และไม้ไผ่ก็จะขาดเป็นท่อนๆ ท่านจึงมีคำสั่งให้สร้างเจดีย์ปิดบ่อน้ำเอาไว้ ตามตำนานเชื่อกันว่าที่นี่มีองค์พญาสุวรรณนาคราชเป็นผู้ปกปักรักษาพระธาตุเบงสกัดอยู่
ตอนนี้ก็อยู่ด้านหน้าไปรษณีย์ปัว มากินข้าวซอยแม่ทองค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าข้าวซอยแม่ทองเนี่ย รสชาติอร่อย โอเค เดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะคะว่าจะปังขนาดไหนค่ะ โอเคทุกคนมาเริ่มเลย กลิ่นข้าวซอยนี้แบบ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะ มีกลิ่นเครื่องเทศที่แบบชัดเจนมากๆนะคะ ชิมน้ำที่เป็นแบบ original กันก่อน นัวมากทุกคน บีบมะนาวลงไป เพื่อความถูกต้อง แบบนี้แล้วก็ ใส่ ผักกาดดอง กับหอมลงไป ที่นี่เนี่ยเขามีเป็นแบบข้าวซอยหมูข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่เราสั่งเป็นแบบข้าวซอยไก่มานะ คือรสชาติแรกอ่ะมันจะมีความแบบ หวานเค็ม อ่อนๆแล้วก็ นัวกะทิ แต่พอบีบมะนาวลงไปมันก็คือมันจะกลายเป็นแบบความนัวเหมือนเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปเป็น3รสเรายิ่งกัดโดนพวกแบบ ผักกาดดอง หอมแดง แบบนี้ perfect เดี๋ยวชิมกันต่อก่อนกับ ข้าวกันจิ้นจะเป็นอย่างไร ลองแบบไม่มีแคบหมูสิ เอาข้าวแบบเปล่าๆเลย ใช้ได้นะอันนี้ มีความหอมๆเขาจะใส่แบบว่าเครื่องเคียงที่เป็นหอมเจียวแล้วก็ มีกากหมูมาให้ด้วยแล้วก็แอมด้วยผักชีทุกคน ไหนลองแบบว่าใส่ทุกอย่าง รวมกันให้หมดแล้วก็ ผักชีด้วยเดี๋ยวกินผักชีตาม อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พอมันโดนแบบว่าตัวที่เป็นแบบ หอมเจียวอะ รสชาติก็คือ ถูกต้องมากอร่อยข้าวกันจริงก็อร่อยค่ะ อร่อยอร่อย ส่วนอันนี้นะคะ เมื่อกี้แม่ทอง เอามาเสิร์ฟให้สปอนเข้าแล้วนะคะ Follow my soul ค่ะซึ่งร้าน แม่ทองข้าวซอยแม่ทองหน้าไปรษณีย์ปัวเนี่ยเขาไม่ได้มีเพียงแต่พวกแบบข้าวซอยน้ำเงี้ยวของคาวนะเขามีของหวานด้วย โอเค อร่อยอ่ะทุกคนไม่หวานมาก คือกะทิเขาหอม ตัวคองแครงหนึบมาก อันนี้เนี่ยมันเหมือนมันเป็นแบบว่ารวมมิตรนะ มันมีคองแครงมีเฉาก๊วย ลอดช่องอยู่ในถ้วยเดียวกัน แล้วก็ราดน้ำกะทิลงไป ดีงาม จบจากข้าวซอยนัวๆ ต่อด้วยขนมหวาน เลิศเลิศ ข้าวซอยแม่ทอง หน้าไปรษณีย์ปัว ถ้ามี10คะแนน ก็เต็ม10ไปเลยสิคะ หลังจากกินข้าวซอยป้าทองหน้าไปรษณีย์เสร็จเรียบร้อย ลูกป้าทองก็แนะนำว่ามาลองดื่มกาแฟที่โรงบ่มปัวยัง ก็คือแบบว่า ไกลจากร้านข้าวซอยเนี่ยประมาณแค่800เมตร คือขับตรงมาเลย ก็จะเจอเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปออเดอร์กาแฟโรงบ่มปัวจังหวัดน่านกันค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้กาแฟมาแล้วนะ นี่สั่งเป็นคั่วอ่อน อเมริกาโน่ไม่หวานเลย โอเค รสชาติกาแฟก็คือสมกับเป็นจังหวัดน่านค่ะ กาแฟดีแล้วก็ ราคาไม่สูงด้วยค่ะสำหรับที่นี่โรงบ่มปัว ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หอศิลป์ริมน่านนะ เป็นครั้งแรกที่จะมาชมงานศิลป์ที่นี่ ก็คือจะมีค่าธรรมเนียมค่าเข้า 20 บาท อันนี้ก็เป็น อยู่ด้านหน้านะคะ ค่าธรรมเนียมเนาะ 20 บาท แล้วก็เข้าไปนี่ใช้เวลาแบบนานไหมคะ ถ้าสมมติ
เรื่องเวลาไม่กำกับค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่นักท่องเที่ยวจะเที่ยวกี่โมง เข้า5 โมงก็เลิกงานค่ะ
ได้ ก็คือมันมีโซนทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
กี่โซน
4โซนค่ะ
4 โซน
ค่ะ
เป็นโซนไหนบ้างคะ
1 <chuckles> เฮือนพญาผาบ
โอเค
ขายของที่ระลึก
อ่าฮะ
แล้วก็3แล้วเนาะ
ค่ะ
ไป3หรือว่า4แล้วก็ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
เครื่องดื่มอาหารพื้นเมืองแล้วก็โซนข้างล่างเป็น กิจกรรมผนังเมืองน่านแต่ยังไม่เสร็จเป็นทางการค่ะ
อ่า โอเค งั้นเข้าไปชม
ค่ะ
เท่าที่ชมได้ก่อนนะคะ โอเคไปกันค่ะ
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ <chuckles>
ตอนนี้เราก็กลับที่พักมาเมืองน่านแล้วนะ เราจะอยู่ที่นี่ 2 วัน โรงแรมวันบัดเจ็ตก็คือว่าเป็นโรงแรมที่เพิ่งเปิดใหม่ เราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้คีย์การ์ดแล้ว ก็คือว่าเขามีค่ามัดจำคีย์การ์ด 300 บาท จะได้คืนในวันที่เราเช็คเอาท์ แล้วก็ตอนเช้าช่วง 6 โมงถึง 10 โมงก็มีชากาแฟให้ด้วยค่ะ
อาจจะพามารูมทัวร์กันทุกคน ห้องเดินเข้ามาคือกลิ่นหอมมาก นี่เราจองเป็นแบบ twin bed นะ มุมด้านนี้ วางของต่างๆ ทีวี มีตู้เย็นน้อย ไม่มีระเบียงนะทุกคน แต่ว่าตรงม่านนี้เปิดออกไปก็ เป็นวิวเป็นอะไร ด้านนี้กระจกเนาะ ตรงนี้สามารถที่จะแบบแขวนเสื้อผ้าต่างๆได้ ปึ๊บ ห้องน้ำกว้างมาก แบ่งโซนชัดเจน มีไดร์เป่าผมด้วย ลดนะในราคานี้ 650 บาท ทุกคนตอนนี้เรา เข้ามาในตัวเมือง ก็คือว่าจะมาแถววัดภูมินทร์ มาเซเว่นนิดหน่อยจะมาซื้อของ แต่ พอดีเราเดินมาเราเจอวัดช้างค้ำวรวิหาร เขาแบบ เปิดไฟยามค่ำคืนสวยมาก เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะปิดภาพด้วยบรรยากาศค่ำคืนของวัดช้างค้ำวรวิหาร ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมกันก็แล้วกัน สำหรับพรุ่งนี้เนี่ยจะไปไหนกันต่อรอติดตามนะคะ วันนี้เดี๋ยวลาไปด้วยบรรยากาศยามค่ำคืน จังหวัดน่านค่ะ สวยมาก ไปดูกันเลย